สอนใช้น้ำยาประสาน พี อี สำหรับการติดพลาสติกนะครับ ขั้นตอนแรกเลือกพับพลาสติกปูบ่อด้านใดด้านหนึ่งเข้ามาประมาณ สาม นิ้วนะครับ เพื่อใช้ mark จุดที่จะเชื่อมต่อกับอีกแผ่นหนึ่งก่อน ก่อนที่จะติดจริงนะครับ ใช้แปรงจุ่มน้ำยาพอประมาณนะครับ แล้วก็มาแต้มริมริมแผ่นที่ไม่ได้พับไว้นะครับ เว้นช่วงประมาณ สิบ เซนนะครับ โดยประมาณ แล้วใช้แปรงค่อยๆเกลี่ยน้ำยาให้เท่ากันนะครับ จากนั้นนำแผ่นที่พับเอาไว้นะครับ ยกมาเกยอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ เพื่อให้ทั้งสองแผ่นเนี่ยไม่ปลิวจากแรงลมนะครับ หลังจากนั้นจุ่มน้ำยาเพิ่มเติมนะครับ โดยให้ทาความกว้างฝั่งละ สาม นิ้วนะครับ ไม่ควรทาหนาไปและบางไปนะครับ ทาให้สม่ำเสมอเหมือนกันทั้งแผ่นนะครับ น้ำยาประสานตัวนี้นะครับ พี อี ห้าหกศูนย์ นะครับ มีความจุอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมนะครับ ซึ่งจะทารอยต่อได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะครับ ขึ้นกับความหนาบางของการทานะครับ หลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะครับ ให้รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบประกบกันนะครับ เพื่อให้น้ำยาเซ็ตตัวนะครับ หลังจากนั้นค่อยพลิกแผ่นที่พับเอาไว้นะครับ ไปประกบอีกแผ่นหนึ่งนะครับ โดยการติดกันเนี่ย เราพยายามอย่าให้มีอากาศเข้าไปอยู่ในช่องว่างเลยนะครับ เราเลยจำเป็นต้องใช้ผ้านะครับ ลูบเพื่อไล่อากาศออกนะครับ แล้วก็ยังทำให้ตัวผ้าเนี่ยแนบสนิทกันดีนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะทำให้ตัวผ้าเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นด้วยนะครับ หลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะครับ ให้รอประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนนะครับ รอให้น้ำยาประสานแห้งสนิทดีก่อนนะครับ แล้วค่อยนำไปใช้งานจริงนะครับ ทดสอบความแน่นนะครับ หลังจากที่ใช้น้ำยาประสานติดพลาสติกปูบ่อนะครับ